สำหรับปีนี้นะครับมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยได้จัดเตรียมรถพิเศษมา 2 รุ่นนะครับ ก็คือตัว X-Force HEV ซึ่งได้เปิดตัวมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ลูกค้าจะได้มาสัมผัสนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับก็นำเสนอไฮไลท์เด่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกแบบภายนอกภายในนะครับได้รับการตอบรับจากลูกค้าดีมาก ผมเน้นในเรื่องของสมรรถนะก็แล้วกันนะครับ ด้วยระบบ Full Hybrid ใหม่เนี่ยทำให้อัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ 24.4 นะครับ ถือว่าทำได้ดีมากนะครับ และระบบความปลอดภัย All New X-Force HEV นะครับก็ได้ติดตั้งถุงลมนิรภัยถึง 6 ลูกด้วยกันนะครับทำให้มั่นใจและปลอดภัยนะครับ และได้รับการรับรองจากอาเซียน NCAP ระดับ 5 ดาว จึงทำให้มั่นใจได้ ระบบช่วงล่างเองเนี่ยก็ปรับจูนสำหรับประเทศไทยในเฉพาะนะครับ แล้วก็ได้รับการทดสอบในประเทศไทยมาแล้วกว่า 100,000 กิโลทำให้มั่นใจได้นะครับ และขออนุญาตพูดถึงเรื่องแคมเปญและโปรโมชั่นนิดหนึ่งนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเราเปิดรับจองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็ท่านใดที่จองรถภายในวันที่ 31 พฤษภาคมนะครับ และรับรถในวันที่ 31 กรกฎาคม จะได้รับบัตรกำนัลพิเศษจากเครือโรงแรมเซ็นทรามูลค่า 10,000 บาท และสำหรับลูกค้าเก่ามิตซูบิชินะครับก็ได้รับสิทธิพิเศษเพิ่มขึ้นด้วยส่วนลดสูงถึง 30,000 บาท และทุกท่านสามารถเช็คสิทธิ์ได้ที่แอปพลิเคชัน M-Drive ของ Mitsubishi นะครับ ยังอีกขาดอีกหนึ่งรุ่นไม่พูดไม่ได้ก็คือตัว Xpander Play นะครับ เป็นรุ่นที่ตกแต่งพิเศษมาจากโรงงานนะครับ มีสไตล์ที่โดดเด่น ทั้งนี้ Xpander Play เนี่ยนะครับ มีให้เลือกด้วยกันอยู่ 2 รุ่นก็คือ Xpander HEV และ Xpander Cross HEV นะครับ และในโปรโมชั่นเองเนี่ยนะครับก็มีตั้งแต่ดอกเบี้ย 0%นะครับ นี่คือที่เราเตรียมไว้ให้ และสบายใจนะครับในเรื่องของการรับประกันคุณภาพ 5 ปีแสนกิโลนะครับ และ ไฮบริดเองก็รับประกัน 5 ปีไม่จำกัดระยะทางเช่นเดียวกัน และแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับเรารับประกัน 10 ปีไม่จำกัดระยะทาง ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมที่บูธมิตซูบิชินะครับมาสัมผัสตัวจริงของ All New X-Force HEV ได้ที่บูธมิตซูบิชิครับ
Sexy. Sexy. Sexy.